เรื่องนี้คุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องสั้นสอนใจทำดีให้เด็กเห็นครับ เรื่อง จริงๆแล้วไม่อยากจะเล่ามากลองฟังกันเอาเองก็แล้วกันนะครับคุณผู้ฟังครับ ครั้งหนึ่ง มีบ้านหลังหนึ่ง มีสามีภรรยาลูกชาย และอาม่าแก่ๆคนหนึ่ง อาม่าแก่ๆมาก และไม่แข็งแรงมีอาการมือสั่นตลอดเวลา แกถือของลำบากมากครับโดยเฉพาะครับเวลาแกจะทานข้าวร่วมกับครอบครัว อาม่าถือชามข้าวได้ลำบาก และทำข้าวหกลงบนโต๊ะตลอดเวลา ลูกสะใภ้ของอาม่านี่รำคาญกับเรื่องนี้มาก จึงปรึกษากับสามีว่า เวลาอาม่าหรือทานข้าวเนี่ย จะทำข้าวหกเกลื่อนโต๊ะทุกที ฉันทนไม่ได้นะเพราะมันทำให้รู้สึกว่ากินข้าวไม่ลง สามีก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะเขาไม่สามารถทำให้อาม่า หายมือสั่นได้อีก อีกไม่กี่วันลูกสะใภ้ก็พูดกับสามีเรื่องนี้อีกว่า จะไม่แก้อะไรเลยเหรอ ฉันทนไม่ได้แล้วนะ หลังจากโต้เถียงกันไปสักพักสามีก็ยอมตามภรรยา โดยเมื่อถึงเวลาทานข้าว เขาจะจัดให้แม่ นั่งแยกโต๊ะต่างหากเพียงคนเดียว และใช้ถ้วยข้าวถูกๆบินๆเพราะอาม่าทำถ้วยแตกบ่อยๆ เมื่อถึงเวลาทานข้าวอาม่าเศร้าใจมาก เพราะอาม่าก็ไม่มีปัญญาจะแก้ไขอะไรได้ นางนึกถึงอดีตที่นางเลี้ยงดูลูกชายด้วยความรักเสมอมา และนางไม่เคยบ่นต่อความเหนื่อยยาก และเวลาที่ลูกชายเจ็บไข้นางก็ดูแลอย่างดี เวลาลูกชายมีปัญหาก็ช่วยแก้ไขทุกครั้ง แต่ตอนนี้อาม่ารู้สึกว่าถูกทิ้ง อาม่าเสียใจมาก หลายวันผ่านไป อาม่ายังเศร้าใจ รอยยิ้มเริ่มจางหายไปจากใบหน้าของเขา หลานชายน้อยๆของอาม่าซึ่งเฝ้าดูอยู่ทุกอย่าง มาตลอด ก็เข้ามาปลอบใจ และบอกคุณย่าว่าเขารู้ว่าคุณย่าเสียใจมาก ที่พ่อแม่ของเขาทำแบบนี้ แต่หลานชายมีวิธีที่จะให้อาม่ากลับไปทานข้าวรวมกับทุกคนได้ ความหวังเริ่มเกิดขึ้นในหัวใจของหญิงชรา จึงถามหลานชายว่าจะทำอย่างไร หลานชายก็ตอบว่าเย็นนี้ให้คุณย่าแกล้งทำชามของคุณย่าตกแตกเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจ อาม่าได้ฟังก็แปลกใจ แต่เด็กน้อยยืนยันว่าให้คุณย่าทำตามที่บอก ที่เหลือให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของหลานเอง และแล้วเมื่อได้เวลาทานอาหารเย็น หญิงชรา ก็ตัดสินใจลองทำตามที่หลานพูด เพื่อจะดูว่าหลานมีแผนอะไร หญิงชรายกถ้วยข้าวเก่าที่เต็มไปด้วยรอยบิ่นแล้ว หยิบขึ้นและแกล้งปล่อยลงบนพื้นเพ่ง เหมือนกับหลุดมือ ถ้วยข้าวเก่าๆแตกกระจายยับเยิน ลูกสะใภ้เห็นถ้วยแตกเสียหายก็ลุกขึ้นเตรียมจะด่าว่าอาม่า แต่ลูกชายตัวน้อยๆของนางกลับชิงพูดขึ้นมาก่อนว่า คุณย่า ทำไมทำชามแตกหมดเลยล่ะ นี่ผมกะว่าจะเก็บไว้ให้คุณแม่ใช้ตอนแก่นะ แล้วคุณแม่จะเอาชามเก่าๆที่ไหนมาใช้กันล่ะทีนี้ คุณย่านี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เมื่อลูกสะใภ้ได้ยินลูกชายพูดเช่นนี้ก็หน้าซีด และด่าอาม่าไม่ออกอีกต่อไป นางรู้ทันทีว่าสิ่งที่นางทำ จะเป็นตัวอย่างให้ลูกชายของนางปฏิบัติต่อนาง เมื่อนางแก่ตัวลง นางรู้สึกอับอายและสำนึกกับการกระทำของตัวเอง ตั้งแต่นั้นมา ทุกคนก็ทานข้าวรวมกันหมด ตลอด เป็นไงครับหลานชายตัวน้อยๆของอาม่าเก่งไหม ใช่หลายเลยนี่ใช่หลายเลยนี่ เดี๋ยวเรายังไปอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องที่ไม่ยาวเป็นเรื่องสั้นๆเลยล่ะ แต่ว่าก็น่าดู สองเรื่องนี้ แต่เรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องสนุกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่สยอง เราจะไปอีกสักเรื่องหนึ่งคุณผู้ฟังเป็นเรื่องเบาๆสมองไม่ให้ท่านต้องปวดเหตุสแมนแตนกันเลยล่ะ มาในเรื่องพี่เขยกับน้องเมีย ฟังเรื่องนี้ให้ดีคุณผู้ฟังอย่าคิดมากนะ จากเรื่องชีวิตจริงอุทาหรณ์สอนหญิง เรื่องก็มีอยู่ว่า ตอนดิฉันแต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้อยู่กินกับสามีด้วยดีจนมีลูกสาวและลูกชายอย่างละคน ชีวิตก็มีความสุขดี มีรถยนต์มีบ้าน ในเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวาบนถนนแจ้งวัฒนะ คือในกรุงเทพมิถ้าว่ามีที่ไร่หนึ่งดีกว่าบ้านนอกมีนาร้อยไร่เลยกันแล้วกันเนี่ย ดิฉันมีน้องสาวหนึ่งคน เขาไปได้สามีที่มีเมียหลวงอยู่แล้ว ตอนหลังเขาเลิกกัน เขามาหาดิฉันดิฉันก็ให้น้องสาวมาอยู่ด้วยกัน แต่ว่ามาคนเดียวนะ ส่วนลูกอยู่กับสามีเขา น้องสาวมาอยู่กับดิฉันได้หลายปีจนมาวันหนึ่ง หัวใจดิฉันเกือบสลาย คือสามีดิฉันเนี่ยเลิกงานเวลาเที่ยงคืน แล้วก็พออยู่ในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีไปแล้วดิฉันได้ยินเสียงรถของสามีมาถึงบ้าน แล้วแต่ดิฉันก็หลับต่อ ต่อมาก็ตกใจตื่นตอนตีสองกว่านิดหน่อย ไม่เห็นสามีนอนอยู่ข้างๆก็ลุกขึ้นไปดูที่ห้องลูกๆก็ไม่มี ในห้องน้ำก็ไม่มีใจหายวาบ รีบลงมาดูที่โซฟาข้างล่างก็ไม่มี รถยนต์ก็จอดอยู่แต่สามีดิฉันหายไปไหน มองที่ประตู ประตูบ้านก็ใส่กลอนอยู่ ดิฉันหัวใจเต้นแรงมาก เหลืออยู่ห้องเดียว เหลืออยู่ห้องเดียวคือห้องน้องสาวของดิฉัน ดิฉันเดินไปเปิดไฟจนสว่างทั่วบ้านหัวใจเต้นแรงผิดปกติอยากจะเป็นลม แล้วมองไปที่ห้องของน้องสาว แล้วพยายามตั้งสติคิดในใจว่า ถ้าเขาเดินออกมาจากห้องนั้น ดิฉันจะทำอย่างไร ดิฉันจะนั่งมองประตูห้องของน้องสาวน้ำตาไหล นึกในใจว่าจะทำอย่างไร เราจะทำอย่างไรดี ลูกก็ยังเล็ก ดิฉันตัดสินใจเลิกยังไงก็ต้องเลิก แล้วให้เขาไปอยู่กับน้องสาวที่อื่นส่วนดิฉันจะอยู่กับลูกๆคือยกสามีให้น้องสาวไปถ้าเขารักกัน จนประมาณตีสามกว่าๆดิฉันนึกในใจว่า ถ้าดิฉันโทรเข้ามือถือเขาแล้ว เสียงโทรศัพท์ต้องดังออกมาจากห้องน้องสาวแน่ๆเลย เป็นไงเป็นกันตัดสินใจโทร แล้วก็ติดจริงๆ ใจดิฉันเต้นแรงจนเกือบหลุดออกมาจากข้างนอก ดิฉันยืนอยู่หน้าห้องน้องสาว แต่เอ๊ะ ไม่มีเสียงโทรศัพท์ดังออกมาจากห้องน้องสาวเลย แต่โทรติด แล้วเขาอยู่ที่ไหน ฮัลโหลฮัลโหลดิฉันตวาด เธออยู่ไหน ก็ฉันอยู่ในรถนะสิอีบ้า รู้ทั้งรู้ว่าวันนี้กูกลับดึกยังเสือกล็อกประตูอีกยุงก็กัด เออแล้วใครล่ะที่เป็นคนผิดนะเนี่ย อิโถเอ้ย ผัวใครว่า มีโทรศัพท์เอาไว้ เอาไว้กราบไหว้ยังกับพระละไง ก็โทรมาปลุกเมียสิจะไล่ไม่มา เต็มเบอะอย่างนี้เอ้ยอยากตาย คุณผู้ฟังใจหายหมด โอ้ยฟังแรกๆผมเองก็ลุ้นแทบตายว่าขอยายมันเป็นอย่างนั้นเถิด ดันผัวนอนอยู่ในรถและไอ้ผัวก็โง่ ไม่โทรเรียกเมียไอ้เมียก็หลับ อ่า นี่แหละผู้หญิงต่อไปอย่าตีตนไปก่อนไข้เห็นอะไรดีไม่ดีนี่อย่าเพิ่งนะ คิดว่าผัวไปอยู่ในห้องของน้องจะตัดสินยังไงแต่ถ้าเป็นใครใครก็ตัดสินใจยาก ถ้าเกิดเดินออกมาจากห้องน้องตอนนั้นจะทำยังไง